สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เอ่อการ กัดแผ่น pcb แบบง่ายๆนะครับ โดย ไม่ต้องใช้ มือเขย่านะครับ แล้วก็ใช้เครื่องทุ่นแรง นะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ dc ธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ปล่อยเนี่ยครับ ติดอยู่ฐานก็ให้มันหมุนไป อันนี้ที่มันเอียงๆผมก็ทำให้มัน ให้ตัวน้ำยา น้ำยากัดแผ่นปริ้นนะครับมันมัน เอียงไปถ้าเกิดทำตรงๆมันจะไปติดอยู่ขอบ ขอบไอ้ภาชนะที่ใส่นะครับผมก็เลยทำเอียงๆนะครับ ปกติแล้วมันต้องเขย่าโยกไปโยกมานะครับ ก็ไม่ถึงห้านาทีนะครับก็ จะหมดแผ่น pcb นี้เป็นแผ่น เป็นแผ่น pcb แบบ น่าจะเป็น เอฟ อาร์ โฟร์ นะครับ นะฮะ